นี่มาดูหน้าตากันชัดๆนะคะ ดูดีมีสไตล์ ยาวกว่าของเดิมด้วยนะคะ
ใช่
102 เซนติเมตร
ของเก่า99
ใหญ่กว่าหลายเซนนะคะ
ใช่ความหนาก็อ้วนกว่า
ยิ่งได้คอยล์เย็นใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งเอาอยู่นะคะ ยี่ห้อนี้เรา เคยติดตั้งมาแล้วก็ใช้งานดีนะคะ ก็เลย คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับห้องที่มี พื้นที่ขนาดใหญ่แล้วแอร์ก็ต้องใหญ่
เดี๋ยวดู
คงความใหญ่นะคะ
ด้านในครับ
ก็จะมีตัว display นะคะ ไฟแสดงสถานะ แผ่นกรองฝุ่น PM ไม่ใช่ PM แผ่นฟิลเตอร์เฉยๆ
Gold Fin Coil
วันนี้เราจะพามาชมงานเปลี่ยน ชุดคอยล์เย็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์เก่าที่เสียค่ะ แอร์รั่วมุมซ้ายยี่ห้อ Daikin FTM 18 PV2S นะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนยกชุดนะคะ เป็นชุดคอยล์เย็นของยี่ห้อ KONDA ค่ะ นี่จะเป็นหน้างานของคอนโดนะคะ เอาน้ำยาออกก่อนให้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถอด แอร์ตัวเก่าออกนะคะ เราจะไปดูแอร์ใหม่ที่เราจะขึ้นติดตั้ง คอยล์ร้อนนี่ก็คือใช้ของเดิมนะคะ จะเป็นงานบิ้วนะคะ ท่อจะฝังที่ผนังนะคะแอร์ จะเป็นท่ออะไรนะ
25 ใช่25
52 52นะคะ
ท่อใหญ่นะ
หันแอร์ใต้เครื่องแอร์ใหญ่เลย
ตัวนี้รื้อออก
นี่นะคะ ตัวแอร์เก่าที่เราถอดลงนะคะ จะเป็นรหัส FTM 18 PV2S นะคะ รุ่น Fixed Speed ธรรมดา ต้องเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ถึงจะใส่กับแอร์ตัวทดแทนเราได้นะคะ ยาว
99 เซน เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ครับว่าเท่าไหร่
มันคว่ำหัวลงอ่ะ แอร์ที่เราจะใส่จะเป็นรหัส QL18C1 นะคะ ยี่ห้อ KONDA ขนาด 18,000 นะคะ ถ้าเป็นใหม่แกะกล่องนะคะ ก็จะมี พร้อมชุดติดตั้งนะคะ ก็คือเพจ แล้วก็มีชุดคอยล์เย็นนะคะ เพจยึดนะคะ ต้องยึดใหม่แล้วก็ รีโมทคู่มือนะคะ คู่มือใช้งาน แล้วก็ใบรับประกัน ตัวนี้เขารับประกัน1 ปีนะคะ ของบริษัท QL International นะคะ จะเป็น ตัวรุ่นของเขาคือ ยี่ห้อ KONDA นี่ อีกอันหนึ่ง KONDA นี่มาดูหน้าตากันชัดๆนะคะ ดูดีมีสไตล์ ยาวกว่าของเดิมด้วยนะคะ
ใช่
102 เซนติเมตร
ของเก่า99
ใหญ่กว่าหลายเซนนะคะ
ใช่ความหนาก็อ้วนกว่า
ยิ่งได้คอยล์เย็นใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งเอาอยู่นะคะ ยี่ห้อนี้เรา เคยติดตั้งมาแล้วก็ใช้งานดีนะคะ ก็เลย คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับห้องที่มี พื้นที่ขนาดใหญ่แล้วแอร์ก็ต้องใหญ่
ดู
คงความใหญ่นะคะ
ด้านในครับ
ก็จะมีตัว display นะคะ ไฟแสดงสถานะ แผ่นกรองฝุ่น PM ไม่ใช่ PM แผ่นฟิลเตอร์เฉยๆ
โกฟินคอ
จะเจาะลูกเพจ ที่มากับของอันใหม่ เราต้องทำใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นงานติดตั้ง ชุดคอยล์เย็นนะคะ เราต่อท่อทองแดงแอร์ออกไปอีกนะคะ เพราะว่า ของใหม่กับของเก่าระยะเข้าท่อมันจะไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อ24นะคะ เราก็เชื่อมท่อสีนี้ แล้วก็กูน้ำทิ้งออกขวานะคะ ฝังไปกับผนัง เดี๋ยวจะเอาคอยล์เย็นขึ้นมาติดตั้งแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้าสายไฟเสร็จแล้วนะคะ สายไฟจะอยู่ด้านในใช่ไหมเปิด
ใช่ใช่
แล้วก็เก็บงานนะคะ ใต้เครื่องก็คือ พันท่อพันผ้านะคะ พันผ้าข้างใต้เครื่องแล้วก็ใส่อินโซนะคะ กันน้ำหยดนะคะ กำลังแว็กสุญญากาศอยู่นะคะ แว็กเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำยาตัวนี้จะเป็น R32 นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดปั๊มแม็กแล้วนะคะ อันนี้เราแม็กทั้งระบบนะคะ แล้วก็ต่อสายน้ำยารอนะคะ ใช้ถังสีเหลืองคือถังน้ำยา R32 นะคะ ใช่
ใช่ใช่
R32 ใช่ไหม
R32 กินอยู่ 1,000 กิโลอ่ะ
R32 1,050 กรัม นี่ใช้น้ำยาเยอะอยู่นะคะ เป็นแอร์ 18,000 รุ่น Fixed Speed
1,000 เท่าไหร่นะ
50 1050 1ข้างบน1แล้วก็50ใช้กิโลนะคะในการเติม
หนึ่ง นี่นะ
50
ใช่
50ดิ
1050โอเค
เดี๋ยวจะปล่อยน้ำยาเข้าไปนะคะ
คลายไม่ขั้นกับ ย้อนแสงนิดนึง
กล้องสวย
ชัดนะ เปี้ย ไปแล้วนะครับกุ๊กกุ๊กกุ๊กละ
กำลังเติมน้ำยานะคะ R32 1 กรัมกับ1 กิโลกับอีก50 กรัม เติมน้ำยาเต็มระบบนะคะ ใช้การคว่ำถังเติมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอร์ทดแทนนะคะ ยี่ห้อ KONDA สังเกตว่าตัวคอยล์เย็นเขาจะใหญ่นะคะ ใหญ่ไซส์ 18,000 รุ่นธรรมดาเป๊ะเลยนะคะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าของไดกินตัวเดิมนะคะ ใหญ่กว่าที่ 5 เซน ยิ่งคอยล์เย็นใหญ่เนี่ยแอร์ก็จะเย็นทั่วห้องไวนะคะ ถ้าใครที่เป็นรุ่น Fixed Speed นะคะ รุ่นธรรมดาสามารถใส่คอยล์เย็นรุ่นทดแทนได้นะคะ จริงๆจะมีอยู่หลายแบรนด์นะคะที่เราเคยติดตั้งไปแต่ว่า แบรนด์นี้น่าสนใจนะคะ ก็คือคอยล์เย็นเขาใหญ่ 18,000 ก็คือไซส์ 18,000 เหมือนเดิมนะคะ มีไฟ display ด้วยนะคะ แสดงอุณหภูมินะคะที่เราตั้ง วันนี้ก็งานติดตั้งคอยล์เย็นเราเสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ